ปวดหัวมากเลยอะเครียดอะ
อื มนี่เขาจูบตัวเองทางอ้อมมันเนี่ย มันเปลี่ยนกินนี้กัน
ไหนรู้กันหนึ่งสองก็
นี่นี่นี่ นายตะวันมา
อืม
มัวแต่ดูแลแก้วอยู่ได้ รายงานตัวเองเสร็จแล้วเหรอไง
เรื่องรายงานอะเรื่องเล็กแต่เรื่องหัวใจสิเรื่องใหญ่ใช่ไหมคะตัวเอง
น่ารักอะ
บางทีก็หยิกแรงไป
ไม่หรอกขอโทษ
งาม
สวัสดีค่ะคุณน้อง เออพี่เป็นโมเดลลิ่งนะคะ นี่นามบัตรค่ะ ไม่ทราบว่าคุณน้องสนใจอยากถ่ายโฆษณาหรือทำงานในวงการบันเทิงบ้างไหมคะ
อ๋อ ไม่สนใจอะค่ะ
แต่แก้วสนใจค่ะ <laughs> ว่าแต่คุณพี่เนี่ยจะสนใจน้องลอยแก้วคนนี้ไหมล่ะคะ
ตายหน้าหมวยอินเตอร์อย่างคุณน้องเนี่ยรับรองรุ่งแน่ค่ะ เดี๋ยวพี่ขอแชะรูปไว้หน่อยนะคะ
ได้เลยเอาเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะพี่เดี๋ยวขอไปเติมหน้านิดเดียว
โอเคได้ค่ะ
นิดเดียวจริง เติมหน้าก่อนนะคะ
ตัวเองรอเขาด้วยดิเขาขอไปเป็นองครักษ์ที่รักนะคะ
อยู่นี่แหละค่ะนะคะที่รัก นี่ลอยแก้วว่าที่ซูเปอร์สตาร์ เติมปากหน่อย ปากหน่อย น้องเดวิดคัปเปอร์ฟิลด์เหรอคะ อุ้ย ไม่ไปขี้ก่อนเหรอ หยิบลิฟต์ไกลค่ะ ไม่ไป ได้แล้วค่ะ ยังไม่ไปเดี๋ยวเราไปนะ
แก้วถูกผีหลอกจริงเหรอ
หลักฐานค่ะอยู่บนหัวเนี่ย ไม่เห็นไง
แล้วผีมันมาจากไหนอะ พวกผู้หญิงเนี่ยก็ใช้ห้องน้ำมาตั้งนานอะไม่อยากจะมีใครถูกผีหลอกอะ เธอทำรายงานมากจนเบลอแล้วตาฝ้าหรือเปล่าแก้ว
ฉันไม่ได้ตาฝาดฉันเห็นผีจริงๆ ผู้หญิงคนนั้นนะ หน้าขาวซีด ยืนสางผม ช้าช้า ช้าช้า กินสาบของความตายไปตั้งแต่จมูกฉันอยู่เลยอะตัวเองกลัว
ตัวตัวเองไม่ได้อาบน้ำ
ได้กินด้วยเหรอ
โอ๊ยเพอเจอ
เนี่ย หยุดกล่าวหาที่รักของตะวันมาได้แล้วนะ ถึงที่รักของเขาเนี่ยจะบื้อจะบ้าสมองหมาปัญญาควายความจำเสื่อมโง่เง่าเต่าตุ่นสะดือโบหรืออะไรก็ตามที่มันดูโง่เนี่ย แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยที่รักของเขา ก็ไม่พี่จุ๊บเบเบ้นะ
ช่วยแล้วใช่ไหมเนี่ย
ช่วยแล้ว
ใช่ แล้วลอยแก้วเนี่ย ก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องโกหก
อืม
เรียกร้องความสนใจไงล่ะ
ใช่
หรือจะเถียงว่าคนอย่างเธอเนี่ย ไม่ชอบให้ใครมาสนใจ โถ เบสิกมาก
นี่ตกลงไม่มีใครเชื่อแก้วใช่ไหมว่าแก้วโดนผีหลอกอ่ะ
ไม่
นี่ คือพวกเราเนี่ยก็อยากจะเชื่อ แต่ว่ามันไม่มีหลักฐานนะ
ได้ งั้นไปหาหลักฐานกัน
อืมอืม
ไหน มา ตรงไหน
ตัวเอง เขาว่ามาตอนกลางวันดีกว่าไหมอ่ะ คนเยอะกว่าด้วยแล้วมันก็อบอุ่นกว่าด้วยนะ
คนเยอะแล้ว แล้วผู้ชายจะเข้ามาในห้องน้ำผู้หญิงได้ไหมล่ะโธ่คิดคิด
และถามคนอื่นบ้างไหมแก้วว่าเขาอยากเข้ามาด้วยหรือเปล่า
อืม
ไม่อยากเข้าก็ต้องเข้า จะได้มาช่วยเป็นสักขีพยานว่าฉันเนี่ยไม่ได้โกหก อ้าวเชิญค่ะเชิญเลยเชิญเข้าไปพิสูจน์ด้วยตาของตัวเองส่วนฉันเคยเห็นแล้วหนึ่งรอบอยู่ตรงนี้แหละรอ
เฮ้ย
ไม่ได้ เธอต้องเข้าไปพร้อมๆกันจะได้เข้าไปเห็นไงว่ามันไม่ได้มีอะไรจะได้เลิกเพ้อเจ้อมา
ไม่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 ไป ไม่
เฮ้ย
นี่มันไม่มีอะไร แค่ไฟดับเฮ้ยไม่ต้องเลยไม่ต้องฟอร์มเลยมา มา เข้ามาเลย
เฮ้ย
ไหนเธอเห็นผียืนสางผมอยู่ตรงไหนฮะ
ตรงนั้นน่ะ
โทรศัพท์เขาเองอะ
โอ้ยแรกหน้าเว้ย
ตกใจหมดเลย
ฮัลโหล เดี๋ยวโทรกลับครับมัมมี่
โหยเห็นไหมแก้วไม่เห็นจะมีอะไรเลยเธอเลิกโกหกได้แล้วมันไม่สนุกเลยนะ
อืมเนี่ย สารภาพมาดีกว่าว่าเธอแต่งเรื่องทั้งหมดขึ้นมาหลอกพวกเรา
ใช่ ไม่จริงฉันเห็นเห็นอยู่ตรงนี้เลยฉันไม่ได้โกหก
นี่ คุณผี ถ้าเกิดมีอยู่จริงๆเนี่ยรีบออกมาให้เห็นเร็วๆหน่อย ฉันไม่อยากอยู่ในห้องน้ำผู้หญิงนานๆนะ
ไม่บอกแล้วบอกแล้ว
โอ๊ยไม่มีอะไรก็แค่ลมพัดประตูปิดเฉยๆโอ๊ย
ตัวเองทำไมไม่เดินคะ
มันตาย มันต้องใช้ หลายสอง
ใช้ใช้ครีมนวดบ้างนะ
เธอก็แปรงฟันบ้าง
เหม็นเหรอ งั้นเดี๋ยวไปแปรงฟันก่อนนะ ไม่ต้องยุ่งกับแก้วเลย บอกจะดูแลแก้วนะ แต่พอเห็นหมีอ่ะ เห็นผีอ่ะถูกแล้ว ตลกเหรอ ทิ้งแก้วเนี่ยแก้วไม่ว่า แต่ผลักแก้วเข้าหาผีเนี่ยแก้วเจ็บ
ก็เขาเห็นทุกคนกลัว ตัวเองนี่เขาก็เลยคิดว่าผีจะกลัวตัวเองบ้างอะ
ไหนล่ะนะ นายก็เหมือนกันพอผีโผล่มาเนี่ยวิ่งหนีก่อนคนแรกเลยนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ก็กลัวนี่นะ
ต้อง
ยังไง เมื่อคืนมันได้ข่าวว่าเจอผีกันเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ นายรู้ได้ไงอ่ะ
เออ
เออ
ก็เพื่อนกันน่ะ มีอะไรย่อมไม่ปิดบังกันไม่ใช่เหรอ
ถูก
เหรอ
แต่เราตกลงกันแล้วไม่ใช่เหรอว่าจะไม่พูดเรื่องเมื่อคืนให้ใครฟังอ่ะ เดี๋ยวก็ได้แตกตื่นกันทั้งมหาลัยหรอก
โหนี่ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกฉันเนี่ยไม่ปากสว่างเหมือนไอ้ลาดหน้าหรอก ก็แต่ว่า ไอ้ที่บอกว่าเจอผีเนี่ยเจอจริงเปล่า อุปทานหมู่หรือเปล่า
นี่นายไฟฟ้า พวกเราเนี่ยเจอกันเต็มสองตาทุกคนใช่ไหม
แล้วทำไมผีมันเพิ่งโผล่มาให้เห็นตอนนี้อะเมื่อก่อนก็ไม่เห็นมี นี่ แล้วมีใครรู้จักหรือว่ารู้ว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใครหรือเปล่า แล้วก็เรียนอยู่ที่คณะไหนรู้ป่ะ
แค่เห็นเนี่ยก็วิ่งกันป่าราบแล้วจะให้จำนู่นจำนี่ได้ไงเจอเองเลยป่ะ
ใช่มองทัวร์
เคยเห็นที่ไหนนะ นึกเท่าไหร่ก็นึกไม่ออก
นี่นายธรรมดา เป็นอะไร
ฉันคุณคุณหน้าพี่ เฮ้ย เอ้ยหน้าหน้าคุณผู้หญิงในห้องน้ำนะจ๊ะ ฉันว่าเนี่ยฉันเคยเห็นเขาที่ไหนมาก่อนนะ แต่ว่านึกเท่าไหร่เนี่ยก็นึกไม่ออก
ผู้หญิงพวกนี้ก็เหลือเกินจริงๆเลยพี่อ้วนเนี่ยเขามีแฟนอยู่แล้วยังจะไปสนใจอยู่ได้
อุ้ย แฟน โอ้อุ้ยขอโทษจ้าเป็นเป็นอะไรหรือเปล่าจ้า เจ็บตรงไหนหรือเปล่าจ้า อุ้ยเอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิจ้า ฉันชนแรงขนาดนั้นเลยเหรอ
จริงเลยธรรมดา นายแน่ใจนะว่านายจำคนไม่ผิดอ่ะ
นี่อุ้ยนี่แน่ใจสิฉันนะจำผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเขาได้จริงๆ ถึงเขาว่าจะไม่ได้เรียนที่มหาวิทยาลัยเราอะแต่เขาก็มาหาพี่อ้วนบ่อยๆที่
เขาจะไม่รู้ว่าแฟนเขาตายแล้ว
หรือว่า พี่เขารู้แล้วว่าแต่ว่าเขาไม่เสียใจ
โอ๊ย เราจะต้องมานั่งเถียงกันเองเพื่อฮะ เรื่องนี้เนี่ย ไม่มีใครให้คำตอบได้ดีเท่ากับ เจ้าตัว
สวัสดีค่ะพี่อ้วน
สวัสดีค่ะพี่อ้วน
คือโนกับเพื่อนๆนี่ปลื้มพี่อ้วนมากเลยนะคะก็เลยอยากจะมาขอสมัครเป็นแฟนคลับพี่อ้วนหน่อยอะค่ะ
อืมไม่ทราบว่าพี่อ้วนมีแฟนหรือยังนะคะ คือ แก้วเคยเห็นพี่อ้วนคบกับผู้หญิงคนหนึ่งอยู่อะค่ะ
อืม รู้สึกว่าจะชื่อ ปาย ใช่ปายไหมคะ
เอ่อ โทษทีนะครับพอดี พี่ต้องรีบไปเข้าเรียนนะครับ
เอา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 เดี๋ยวพี่
พี่พี่พี่
พี่อ้วนคะเดี๋ยวค่ะ
เอา
เฮ้ยอ้วน ฉันมีเรื่องจะบอกนายว่ะ คือ เพื่อนน้องปายมาบอกกับฉันว่า น้องปายตายแล้ว
ฮะ เนี่ยนะ วิธีหาความจริงของเธอเนี่ย
ใช่ ต่อมนักสืบในเลือดของฉันเนี่ย มันกำลังพุ่งพล่าน ฉันมั่นใจนะว่าพี่อ้วนเนี่ยต้องมีส่วนรู้เห็นแน่ๆแล้วผู้ที่จะให้คำตอบได้ดีที่สุดเนี่ย ก็คือคนที่อาจจะถูกพี่อ้วนทำร้าย พร้อมนะ มา มาสิ เร็วอ่ะมามา เร็วตัวเอง
พร้อมๆกันนะ
เร็ว มา ขอเชิญดวงวิญญาณของคุณปาย เข้ามาอยู่ในแก้วใบนี้ด้วยค่ะ
ปาย อยู่ในนี้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่
พวกเราขอถาม
ฉันถามก่อน ฉันถามก่อน ฉีดผิวที่ไหนคะขาวขาว
โอ้ย
จะบ้าหรือยายแก้วถามอะไรเนี่ย
ก็อยากรู้อ่ะ
ไร้สาระไม่เลือกเวลาเลยนะไม่ต้องเลยฉันถามเอง เออ ครูคุณปายคะ คือ คุณเสียชีวิตเพราะอะไรคะ
กอไก่ ลอลิง
ไม่อากาศ
วอแหวน กลัว ออ่าง ไม่ถูก
วอแหวน นอหนู
อ้วน
อ้วน
กลัวอ้วน เดี๋ยวนะคะ ขอถามอีกหนึ่งคำถามเถอะ อยากรู้จริงๆฉีดผิวที่ไหนขาวขาว เกาหลี เกาหลี คุณบายไม่กอดไม่กอด ตะวันมาตัวเองอยู่เดี๋ยวนี้นะ
นึกแล้วยังขนลุกไม่หายเลยอะ ตั้งแต่เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่เนี่ย ยังไม่เคยโดนผีหลอกจังๆอย่างเมื่อคืนนี้มาก่อนเลยอะ โอ้โหขนลุกมากเลย
นี่เธอไม่กลัวผีแล้วเหรอลอยแก้ว
กลัว แต่ฉันดีใจมากกว่า ที่เซนส์นักสืบของฉันเนี่ยไม่เคยพลาด
หรือว่า พี่อ้วนจะเป็นคนฆ่าผู้หญิงคนนั้น แล้วเอาศพไปหมกไว้ในห้องน้ำ
ไม่หรอกมั้ง ถ้าเกิดศพอยู่ในนั้นน่ะป่านนี้ก็ต้องมีคนเจอแล้วดิ
เออเออใช่
คิดกำลังคิด
หรือไม่ก็
น่ะ
พี่อ้วนเข้าปูนไปโบกทับศพไว้เปล่า
โอ้โห
ก็เลยไม่มีใครเห็นศพเลยไงใช่นั่นไง ถูก
ไม่ต้องด่า
ถูก
ขอบใจจ้ะ เน่ พอเลยทั้งสองคนเลย ก่อนเราจะกล่าวหาใครเนี่ยมันต้องมีหลักฐาน
เออเออ
ปัญญาอ่อน
เอางี้ได้ไหม ไปถามพี่อ้วนให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลยดีกว่านะ วิธีนี้ชัวร์ รู้เลย
ตัวเองเนี่ย
เขาฉลาดมากเลยใช่ไหม
ใช้สมองส่วนไหนคิดจ๊ะ ฆาตกรที่ไหนเขาจะรับสารภาพง่ายๆเนี่ย
แล้วเราจะทำยังไงกันดีอะ ถึงจะรู้ว่าทำไมอะพี่คุณบายต้องกลัวพี่อ้วนด้วยอะ
พี่อ้วน ไปเอง
เฮ้ย
ทำไมพี่อ้วนทำกับปายแบบนี้
พี่ทำอะไร
พี่อ้วนฆ่าไป
เปล่านะพี่ไม่ได้ฆ่าปาย เราเลิกกันไปตั้งนานแล้วนะปาย
อ้าว แล้วพี่อ้วนเลิกกับปายทำไม
พี่บอกปายแล้วไง ถึงพี่จะเป็นเกย์แต่พี่ก็ดูแลปายได้ ขอแค่ปายอย่าไปบอกเรื่องนี้ให้ใครฟัง
เฮ้ย อ้วน
พี่เคน
คุยกับใครอ่ะ
ช่วยด้วย ผีผีปายอ่ะผีปายพี่เคน
ไหน
เดี๋ยว
ผีเผยไหน
อยู่ตรงนี้อ่ะ
อ้วนใจเย็นอ้วนทำใจดีไว้
มันอยู่ตรงนี้เคนอยู่ตรงนี้
พี่อ้วนเป็นเกย์
นี่ ฉันเนี่ย ขนลุกยิ่งกับตอนเจอผีคุณปายอีก
คลม
อะไรตัวเอง
ผู้ชายดีๆหันมารักกันเอง แล้วผู้หญิงอย่างเราจะเหลืออะไรเพื่อน แย่สิอย่างเงี้ย
อ้าวตัวเองอย่าพูดงี้สิ เขาก็น้อยใจเป็นเหมือนกันนะ
เชิญน้อยใจไปห่างๆนู่นเลย ตัวเองดูแลตัวเองยังไม่ได้เลยไม่ต้องมาดูแลแก้ว
นี่นี่สรุปว่าเรื่องการตายของคุณปายเนี่ยพี่อ้วนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเลยเนี่ย เกือบเป็นแพ้แล้วไหมล่ะพี่อ้วน
แต่ถ้าพี่อ้วนไม่รู้เรื่องจริงๆเนี่ย แล้วทำไมคุณปายต้องบอกว่ากลัวอ้วนด้วยล่ะ
ฉันว่าบางทีเนี่ย คุณปายอาจจะหมายถึงพี่อ้วน
ค่ะคุณน้องลอยแก้ว
สวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ก็พี่ก็พี่ไปถึงตัวเอง
นี่น้องลอยแก้วพี่มีงานโฆษณายาสระผมมาให้คุณน้องเทสนะคะ
แก้วเหรอคะ อุ้ยแก้วโฆษณามันจะเหมาะไหมอะ
ผมสวยมากเลยโอ้โห
จริงเหรอ
เอาเอาเอา
เก็บ
พี่ว่าตอนนี้น้องอวบไปนิดนึงนะ พอเวลาเข้ากล้องแล้วหน้ามันจะบานค่ะคุณน้อง
ที่แท้กลัวอ้วนก็คือกลัวความอ้วน
แล้วอย่าหวังนะว่าพวกเธอจะได้ออกไปจากที่นี่เนี่ย
แล้วเนี่ยก็เป็นยาลดความอ้วนที่ฉันไปขอจากแม่คุณปายมา
ยาลดความอ้วนของพี่โมโม่เนี่ยนะ มีสารเสพติดผสมอยู่เพียบ
อย่าไปกินของมัน
หนูยอมไปรับแขกให้พี่ก็ได้ แต่พี่อย่าเอาคลิปหนูไปแฉนะ
ทำอะไรกันน่ะ เด็กพร้อมแล้วค่ะท่าน
โชคดีที่ช่วยด้วย